ไปที่ปทุมธานีนะครับเมื่อวานนี้นำเสนอไปเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นไปถูกยิงผิดตัวเสียชีวิตไปสองรายล่าสุดเนี่ยนะฮะเขารู้ตัวนะครับว่าใครเป็นคนยิงครับเดี๋ยวไปดูภาพกล้องวงจรปิดนี้ก่อนนะฮะนี่ครับคุณผู้ชมครับภาพนี้นะฮะก็คือจะเป็นชายสามคนนะฮะขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาสองคันหลังจากนั้นมีคนหนึ่งมาเป็นกลุ่มผู้ตายสี่คนเห็นไหมสองกลุ่มนี้ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเห็นไหมฮะข้างหลังเสร็จแล้วมีคนลงจากรถมาแล้วยิง
อืม
ยิงรวมไปเลยนะครับ ปรากฏว่ากลุ่มที่เขาไม่รู้อิโหนอิเหน่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยเขาถูกยิงเสียชีวิตไปสองรายคนหนึ่งคือกอล์ฟ นะฮะคือในภาพเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่คนที่นอนอยู่เนี่ยไม่ใช่นะฮะคนที่นอนอยู่เนี่ยเป็นกลุ่มที่มากันสามคนตอนแรก
ค่ะ
ส่วนอีกคนนึงคือไอซ์ถูกยิงแล้วก็เหมือนกับวิ่งเข้าไปอยู่ในซอกข้างหลังเสียชีวิตเหมือนกัน
อืม ค่ะ คนที่ชื่อแม็กนะคะ
อ่าเสื้อดำ
คนนี้ใช่ค่ะ เพื่อนๆก็ไปช่วยอยู่
เนี่ยครับ คือเรื่องของเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับคือกลุ่มชายสามคนนี้ เขาไปมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วเขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ หลังจากนั้นนะครับก็มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นอีกสี่คนเนี่ยนะฮะคือซ้อนสี่กันมาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเป็นเด็กอายุประมาณสักสิบห้า
อืม
พอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาก็ลงจะไปเติมเงินที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้เพราะเขาชอบเล่นเกม ปรากฏว่าคนกลุ่มนี้สามคนนี้คุณผู้ชมครับไปขอต่อบุหรี่
อืม
กับหนึ่งในกลุ่มสี่คนนั้นที่เป็นผู้ตาย
ค่ะ
นะฮะ ทั้งฝั่งคนร้ายที่เป็นโจทย์ของสามคนแรกที่มาเนี่ยพอเขาเห็นว่ามันยืนรวมกลุ่มกันอยู่
อืม
แล้วมีการต่อบุหรี่กันอยู่ก็เลยคิดว่าไอ้กลุ่มนี้ต้องมาด้วยกันแน่ๆเป็นพวกเดียวกันแน่ๆเขาเลยกระหน่ำยิงเข้ามา
เป็นพวกเดียวกัน
ห้าหก นัดนะฮะ
อืม
ปรากฏ คนที่ไม่รู้เรื่องอิโนอิเน่อะไรเสียชีวิตคุณผู้ชมครับผู้เสียชีวิตชื่อว่ากอล์ฟนะฮะอายุสิบเจ็ดปีครับอีกคนนึงเนี่ยชื่อว่าไอซ์นะฮะอายุสิบเจ็ดปีไอซ์เนี่ยถูกยิงแล้วก็วิ่งไปล้มลงในซอยข้างร้านเสียชีวิตเหมือนกันนะฮะส่วนในแม็กซ์อย่างที่คุณหมวยบอกไปครับอายุยี่สิบสี่ปีคนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ สำหรับแนวทางการสอบสวนนะฮะก็ชัดเจนแล้วนะว่าเป็นการยิงผิดตัวปมเหตุการณ์ยิงเนี่ยนะฮะเกิดจากการที่กลุ่มวัยรุ่นสามคนแรกที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาสองคันเนี่ยนะครับไปมีเรื่องกับกลุ่มคนร้ายที่ร้านเหล้ามาก่อนหน้านี้เรื่องของสามคนนี้ไปขอไลน์ผู้หญิงมาแล้วก็ถูกตามมายิงเป็นจังหวะเดียวกับกลุ่มผู้เสียชีวิตขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสี่คนเนี่ยนะฮะมาเติมเงินโทรศัพท์แล้วก็ถูกวัยรุ่นสามคนแรกที่มาเนี่ยไปขอ ต่อบุหรี่
อืม
ก็เลยถูกยิงไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ โดยนายอภิวัฒน์นะฮะอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นเพื่อนของนายแม็กซ์เนี่ยก็บอกบอกว่า ตนเองพร้อมกับเพื่อนเนี่ยไปเที่ยวไปเที่ยวร้านเหล้ากันมาไปขอไลน์ไปขอเบอร์ผู้หญิงนะครับที่ร้านเหล้าแล้วก็ปรากฏว่าไปคอมเมนต์กับคนในร้านแต่ตอนแรกเนี่ยมันเคลียร์กันจบไปแล้วนะฮะ หลังจากนั้นกลับไปที่บ้านครับก็ไปขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่ร้านสะดวกซื้อ จากนั้นสองคนร้ายนะครับขี่รถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า เอ็น แม็กซ์ สีดำครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนโดยคนซ้อนท้ายเนี่ยลงไปยิง ห้าถึงหก นัดนะฮะส่วนกลุ่มของผู้ตายที่มาที่หลังนั้นไม่ได้รู้จักกันเลยครับตนเองเนี่ยแค่ไปขอยืมไฟแช็กเท่านั้นเองเชื่อว่าคนร้ายนั้นตั้งใจยิงพวกตนแต่เห็นว่ายืนรวมกลุ่มกันอยู่ก็เลยยิงทั้งหมดอ่ะลองฟังดูฮะ
ตอนที่อยู่ในร้านครับ
อ่า
มี ก็มีตามภาษาผู้ชายครับมันก็คอมเมนต์กันไปเรื่อยครับใช่แต่ในร้านนะเคลียร์จบแล้ว
อ่า
แล้วพวกผมก็ขับกลับบ้านกัน
อ่า
ใช่แล้วก็ มาจอดเซเว่นแล้วก็โดนยิงคนร้ายมาสองคนครับคนซ้อนลงมายิงครับ
เขาพูดอะไรก่อนไหมฮะ
ไม่พูดครับยิงเลย
กลุ่มกลุ่มของคนตายเนี่ย
มาทีหลังครับพวกผมไปยืมไปแชทเขาต่อบุหรี่
อืมก็คือ
เขามาจอดไม่รู้จักครับ
ก็ อ๋อเพียงแต่ไปขอ
ไปขอยืมไปแช็คต่อบุหรี่
ไฟแช็กต่อบุหรี่เฉยๆอ๋อ
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับส่วนทางด้านพ่อแม่ของกอล์ฟแล้วก็ไอซ์เนี่ยนะฮะก็ไปรับศพลูกชายแล้วนะครับ ที่โรงพยาบาลอ่าโทษนะฮะโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ โดยทั้งสองครอบครัวเนี่ยก็เสียใจนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่อยากจะเชื่อว่าลูกนั้นจะถูกยิงเสียชีวิตนะครับ แม่ของไอซ์เนี่ยบอกนะฮะบอกว่าเพิ่งเจอกับลูกชายเนี่ยครั้งสุดท้ายตอนสามทุ่ม ก่อนเกิดเหตุลูกชายเนี่ยไม่เคยออกไปจากบ้านเลยนะฮะคือเล่นแต่เกมอยู่ในบ้าน
อืม
แล้วลูกเนี่ยจะชวนเพื่อนมาที่บ้านตลอดนะครับเพื่อให้อยู่ในสายตาก็โอเคตกลงกับลูกว่างั้นอย่าออกไปข้างนอกนะให้ลูกเนี่ยเล่นเกมอยู่ในบ้านแล้วเอาเพื่อนมากันละกัน ในวันเกิดเหตุลูกเนี่ยขอไปเติมเงินมือถือนะครับที่ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ไปเกิดเหตุแบบนี้นะครับลองฟังเสียงพ่อกับแม่ของไอซ์ดูฮะ
ทำใจไม่ได้หรอกพี่คนเป็นพ่อเป็นแม่คนครับ ลูกมาโดนแบบนี้โดยที่ไม่มีสาเหตุไม่ได้ทำอะไรเลยหัวใจมันสลายอยู่ไม่ได้หรอกใช่ครับเด็กเล่นแต่เกมอย่างที่แฟนผมบอกเล่นแต่เกมนอนเช้าตื่นมาเย็นกินข้าวก็เล่นเกมต่อไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยากเจอผมอยากเห็นผมอยากจะถามเหลือเกินจิตใจคุณทำด้วยอะไรครับ
ทำไมมันแบบโหโหดเหี้ยมขนาดนั้นเลยคือลูกนี่ทำอะไรให้เหรอถึงแบบว่าจะต้องยิงกันขนาดนั้นหรือว่าถ้ามึงจะยิงอ่ะทำไมมึงไม่ดูให้ดีๆก่อนหรือว่าแบบว่าคือมึงนักเลงมากเลยเหรอเวลามึงยิงใครสักคนอ่ะมึงไม่ดูหน้าเหรอว่าคนนั้นมันคู่อริมึงหรือเปล่าให้อภัยไม่ได้ไม่ต้องมากราบไม่ต้องมาขอโหสิไม่ให้อภัย จริงคนร้ายอ่ะ ไม่ต้องมากราบไม่ต้องมาอะไรเลยอยากจะปืนยิงซ้ำด้วย
เนี่ยครับคือพ่อและแม่เนี่ยรับไม่ได้นะฮะ คือลูกเนี่ยไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยนะครับแล้วไปถูกยิงนะฮะ แล้ววิ่งเข้าไปเสียชีวิตอยู่นะครับนั่นคือไอซ์นะฮะ ส่วนพ่อแม่ของกอล์ฟเนี่ยนะครับ ก็บอกนะฮะบอกว่าเพิ่งจะผ่านวันเกิดของกอล์ฟไปเองเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาก่อนเกิดเหตุเนี่ยไอซ์นะฮะไปหาลูกชายที่บ้านไม่คิดว่าทั้งคู่นั้นจะออกไปเสียชีวิตด้วยกันลองฟังเสียงพ่อและแม่ของกอล์ฟดูครับ
ก๊อฟก็ไปบ้านไอ้ไอ้ก็มาบ้านพ่อ มาอยู่เล่นด้วยกันกินกัน สามทุ่มสี่ทุ่มก็ออกไปข้างนอกกันก็นั่งเล่นเกมกันนะตามเด็กสี่ห้าคนนะเล่นในบ้านพ่อพ่อเดี๋ยวมานะก็กลับมาแล้วมันกลับไปอีกรอบกี่โมงไม่รู้พ่อนอนพอ อีกทีนึงก็รู้ ลูกตายแล้วพ่อจะถามมันทำไมยิงลูกพ่อทำไมทำไมไม่ ไม่ถามมันก่อนอย่ายิงเอาคนเราไม่รู้จักกันไปยิงกันทำไมก๊อฟมันไม่ได้ดื้ออะไรซนไป มันไม่สู้ใครเลยก๊อฟ
น่าจะยิงผิดตัวค่ะเพราะว่าเนี่ยก็ไม่มีอะไรเพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นก็ก็จะคุยกับแม่ทุกเรื่องจะบอกแม่ทุกเรื่องแม่อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ไวๆและแม่ก็จะถามเขาว่ายิงลูกแม่ทำไม
แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยนะครับคือกอล์ฟกับไอซ์เนี่ยเขาเป็นเพื่อนรักกันมากอย่างที่เมื่อกี้ฟังทั้งพ่อแม่ทั้งคู่พูดไป
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในงานศพนะฮะก็เลยตั้งไว้ในศาลาเดียวกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ทั้งสองครอบครัวไม่ค่อยมีทุนทรัพย์จัดงานมากนัก
อืม
ก็เลยให้อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนรักกันแบบนี้
ค่ะ
เนี่ยนะครับ ส่วนทางด้านตำรวจนะฮะ พันตำรวจเอกวิวัฒน์อัศววิบูลย์ครับผู้กำกับการอยู่ที่สภ.ธัญบุรีก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยชุดสืบสวนรู้ตัวแล้วนะฮะสำหรับผู้ก่อเหตุแต่ตอนนี้ยังไม่ออกหมายจับครับอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดซะก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะมีการเรียกกลุ่มของคนเจ็บที่ยังไม่มาพบตำรวจนั้นมาสอบปากคำเพิ่มด้วยนะครับ
ในในในโซนแถวเรียบ
อ่าเนี่ยแหละฮะก็รู้ตัวแล้ว
ครับแล้วก็มีหลังจากมีเรื่องมาแล้ว
อืม
แต่ก็เข้าใจอย่างที่เมื่อกี้ทางแม่เขาบอกนะว่าคุณจะแก้แค้นจะคือคุณไม่ดูหน้า
ก็รีบขับรถออก
อืม
เลยคุณ คุณมาถึงนี่คุณซัดยิงหมดเลย
ค่ะ
เนี่ยฮะ
อืม
ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะครับ
แล้วน้องก็ไม่ได้รู้เรื่องกับเหตุการณ์ความขัดแย้งของทางคนที่ก่อเหตุกับอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ
คือขี่รถมาเติมเงินน่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ดีๆกลุ่มที่มีเรื่องกันไปขอต่อบุหรี่เท่านั้นแหละฮะ
อืม
กลุ่มคู่อริของกลุ่มนั้นมาถึงเสร็จก็ ยิงหมดเลยเหมารวมเลย
ค่ะ มีรปภของหมู่บ้านเนี่ยก็บอกว่าสี่คนเนี่ยค่ะซ้อนสี่แล้วก็ขี่ไปออกจากหมู่บ้านได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองไม่ถึงห้านาทีได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
อืม